เต้นไหม อ่ะ มา เต้นให้แรงนะ ร้องไห้ทำไมลูก สาม ร้องโอ้โห ให้ด้วย เออ เออ เออย่ออีกย่อย่อลงย่อลงเออย่อลงเฮ้ยเฮ้ย มองกล้อง ย่อหน่อยคุกเข่ามองเข่ามองกล้องมองกล้องหน่อย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยรุ่นหน่อย ยังไงดีครับวันนี้ ตักมา ฮิปโป เสื้อฟ้านะ อยู่ไหม เออ โอ้โหหกคนแล้วครับคุณหกแล้วมา เออเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว แล้วอีกแล้วอีกแล้วอีก อีกสองคน
คนเราอยากวัดใจอะเนาะเออเอาเอาเออเอาเอาเอาเออเออเอาเอาเออเห็นไหมมันน่าเข้ามันไม่เข้าได้ไงสูงสุดคือได้สองห่วงเองเนาะยังมีไหมคะ
น้องดีมจ๋า น้องดีพวกแม่ตีดัมมี่เสร็จแล้วลูก ไม่ใช่ น้องดีมขาคุณแม่เล่นเกมเสร็จแล้วนะจ๊ะ น้องดีม หยิบของหน้าเลย หยิบของหน้าเลย สิบคน สิบคนตรงนี้ หนึ่งสองสามไป One two three four ไป นารูโตะเอาตุกโตเอาตุกโต ภาษานารูโตะเอา
Yeah, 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 yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ว่าการจัดงานวันเด็กปีนี้ ที่ในจวนเป็นปีแรกเลยครับ ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ การจัดงานครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนราชการที่มาร่วมงาน แล้วก็ภาคเอกชน พี่น้องประชาชนที่มาร่วมนะครับ ก็เป็นความคิดที่เริ่มของผมนะครับ ที่ว่า งานวันเด็ก ของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้ขาดหายไป หลายปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมอบองค์กรปกครองท้องถิ่น ในการจัดงาน ซึ่งทางจังหวัดเองไม่ไม่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับ ปีนี้ก็โดยทาง เหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ทาง ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชรได้มีความคิดเริ่มผมก็ เห็นด้วยนะครับ ที่จะจัดโดยจัดในพื้นที่ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด แล้วก็ ในจวนผู้ว่าการจังหวัดในการที่จะ มาให้เด็กได้ครับ เพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นวันของเด็กจริงๆนะครับ
ครับ
แต่จริงๆวันวันเด็กเนี่ยมีทุกวันอยู่แล้วนะครับนะครับ ที่เราเริ่มสนับสนุนส่งเสริม แต่วันนี้เป็นวันพิเศษของเด็กก็เลยจัดให้มีกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาในพื้นที่ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด และก็พื้นที่ของ จวนผู้ว่าการจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ถือว่าจัดแบบนี้ทุกปีเลยไหมครับ วันเด็ก
ก็ มีความคิดอย่างนั้นนะครับ ว่าจะจัด อย่างนี้ทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ต้องขอโทษด้วยว่าหาก การจัดงานมีข้อบกพร่อง มีอุปสรรคอะไรต่างๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าที่ เราประมาณการ ว่าจะมีคนมาร่วมงานไม่ไม่เกินพันคนนะครับ แต่ว่า ท้ายสุดเนี่ยมีคนมากกว่านั้นนะครับ ทั้งเด็กทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆมาร่วมงาน ปีหน้าก็ตั้งใจไว้ว่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ
ขอบคุณครับผม
คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชรศรีเจริญวิลล่า คลินิกหมอวีปากดง บริษัทปตทสผ บ่อน้ำมันลานกระบือ
บริษัทสุวรรณกิจก่อสร้างบริหารโดยอภิชัยสมบัติเจริญ กากหมูคุณหญิงนครสวรรค์ สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พับคอนโด โรงแรมรุ่งอรุณรีสอร์ท